สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วด้วย ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะเรียนในเรื่องของพุทธประวัติ พระสาวก ศาสนิกชนตัวอย่างแล้วก็ชาดกนะครับ ซึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าวิเคราะห์พุทธประวัติตั้งแต่ประสูติบำเพ็ญทุกกรกิริยาจนกระทั่ง ปรินิพพานนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์พฤติกรรมต่างๆของพระสาวกที่จะสามารถนำมา เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้นะครับ และรวมทั้ง ชาดกด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเลยครับ เอาละครับ บทนี้เราจะมาดูในเรื่องของพุทธประวัติก่อน ซึ่งพุทธประวัตินี้คุณครูจะแบ่งออกเป็น สี่ช่วงนะครับ ก็คือการประสูติ การตรัสรู้ การประกาศพระพุทธศาสนา แล้วก็การปรินิพพานนะครับ คุณครูมีไทม์ไลน์ให้นักเรียน ศึกษาอย่างนี้นะครับ โดยที่คุณครูจะ ทั้งหมดนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ที่เราเรียกว่าพุทธประวัตินะครับ ซึ่งคุณครูจะเรียงตั้งแต่ก่อนกำเนิด สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน เจ็ดปี สิบหกปี ยี่สิบเก้าปี สามสิบห้าปี แล้วก็ แปดสิบ ปีนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมครับว่า หรือนักเรียนดูแล้วตอบในใจได้นะครับว่าเหตุการณ์เป็นวันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดทางพระพุทธเจ้าว่าของพระพุทธเจ้าบ้าง มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเจอกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อนที่จะประสูตินะครับ อย่างที่เราทราบกันแล้วว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีนามว่าสิทธัตถานี้นะครับ เป็น พระราชโอรสของกษัตริย์นะครับ ชื่อว่าพระเจ้าสุโธทนะ แห่งกรุงกบิลพัสแล้วก็นางสิริมหามายาแห่งกรุงเทวทหะนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือว่าสองเมืองสองกรุงนี้ก็จะมีแม่น้ำที่เรียกว่าแม่น้ำโรหิณีอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเมืองยโสเมืองคือเมืองกบิลพัสแล้วก็เมืองเทวทหะนะครับ อ่าก็ มีพระราชโอรส พระองค์เดียวมีพระนามว่าสิทธัตถะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ background อ่าและลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูตามไทม์ไลน์ที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือก่อน อ่าสิทธัตถะกุมารจะจะเกิดนะครับ พระนางสิริมหามายาก็ได้สุบินิมิตเลยว่าฝันนะครับ ว่ามีช้างเผือกนำดอกบัว เจ็ดดอกมาถวาย ซึ่งก็มีความหมายว่าเด็กที่จะมากำเนิดในพระครรภ์ของพระนางนี้ เป็นบุคคลที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็น มหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับ และ พระนางก็ได้ กำเนิดนะครับ บุตรชายนะครับที่สวนลุมพินีวันนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกอย่างที่เรา เคยเรียนกันมานะครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณครูก็จะไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่านักเรียนทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นมาอย่างไรนะครับ และหลังจากที่ทารกน้อยได้ คลอดออกมาได้สามวันนะครับ ก็มีฤาษีหรือหรือว่าดาบสท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าอสิตาดาบสซึ่งอสิตาดาบสคือใครก็คือเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าสุโธทนะซึ่งมี เป็นพ่อของสิทธัตถะกุมารนั่นเองนะครับ อสิตาดาบสก็ได้เข้าเยี่ยมหลังจากที่ทารกเกิดได้สามวัน หลังจากที่ อสิตาดาบสดูลักษณะของทารกน้อยท่านนี้แล้วก็ได้ก้มลงกราบนะครับทารกน้อยพร้อมทั้งได้ร้องไห้แล้วก็หัวเราะ สร้างความประหลาดใจให้กับพระเจ้าสุโธทนะนะครับว่า พระอาจารย์มากราบลูกผมทำไมแถมยังร้องไห้แล้วก็หัวเราะอีกต่างหาก อสิตาดาบสก็เลยบอก พระเจ้าสุโธทนะว่า เหตุผลที่เราร้องไห้เพราะว่า เราเสียดายเหลือเกินนะครับเพราะว่าในอนาคตเด็กคนนี้จะได้เป็น พระพุทธเจ้าในอนาคตแต่อสิตดาบสคงอยู่ไม่ถึงวันนั้นเพราะว่าท่านชราภาพแล้วก็แก่แล้วคงจะต้องเสียชีวิตไปก่อนก็เลยเป็นเหตุให้ท่านต้องร้องไห้นะครับ แต่เหตุผลที่ท่านได้หัวเราะเพราะว่าท่านเกิดความสุขนะครับ เพราะว่าท่านเป็นบุคคลแรกของโลกที่ได้กราบบุคคลที่มีบุญนะครับหรือว่าได้กราบ บุคคลที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ที่อสิตดาบสก้มลงกราบทารกน้อยเพียงที่เกิดได้เพียงสามวันนะครับ หลังจากนั้น ทารกน้อยเกิดได้ห้าวันนะครับพระเจ้าสุโธทนะก็ได้ ได้เชิญพราหมณ์นะครับ มาทำนายลักษณะว่าเด็กคนนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไรตามประเพณีนิยมแล้วก็ได้ตั้งชื่อนะครับเอาเรามาดูการทำนายลักษณะของพราหมณ์ก่อนนะครับ พราหมณ์ที่ได้เชิญมาก็ได้ทำนายออกเป็นสองนัยยะหรือว่าสอง สองแง่นะครับว่าเด็กทารกน้อยคนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนถ้าเป็นกษัตริย์ก็จะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าบวชก็จะได้เป็นนักบวชที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ขนานนามเด็ก คนนี้ว่าสิทธัตถะ ซึ่งสิทธัตถะนี้ก็แปลว่าผู้ สมความปรารถนาทุกประการนะครับ หลังจากนั้น เหตุการณ์ผ่านไปได้เจ็ดวันนะครับ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ พระราชมารดาก็คือนางสิริมหามายาก็ได้ ทิวงคตหรือว่าได้เสียชีวิตหลังจากที่เกิดได้เจ็ดวันนะครับ และพระเจ้าสุโธทนะก็ได้แต่งตั้งพระนางมหาประชาบดีโคตมีหรือว่ามีศักดิ์เป็น น้องสาวนะครับ ของพระนางสิริมหามายาเป็น ผู้ดูแลแทนหรือว่าเป็นแม่นมดูแล สิทธัตถกุมารต่อไปนะครับ หลังจากเกิดได้เจ็ดปีนะครับไปอย่างเร็วเลยนะครับพอเกิดได้เจ็ดปีสิทธัตถกุมารก็เริ่มได้ศึกษาศิลปะทุกแขนงที่สำนักของครูวิศวามิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นสำนักแรกหรือว่าเป็นครูคนแรกของสิทธัตถกุมารนะครับนักเรียนจำนิดนึงนะครับชื่อว่าวิศวามิตรนะครับ หลังจากนั้น สิบหกปีนะครับสิทธัตถะก็เริ่ม เป็นหนุ่มนะครับ พ่อเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่จะได้แต่งงานนะครับเพราะว่าพระเจ้าสุโธทนะก็หมายมั่นปั้นมือที่จะให้สิทธัตถะนั้นได้ครองตำแหน่งเป็น พระราช ครอง พระราชบัลลังก์แทนพ่อแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับก็เลยได้ให้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาอย่างที่เรารู้จักกันแล้วมีพระโอรสอีกหนึ่งหนึ่งพระองค์หนึ่งนะครับมีพระนามว่าราหุลซึ่งราหุลนี้สิทธัตถะเป็นคนตั้งให้นะครับว่าราหุลซึ่งแปลว่าบ่วงนั่นเองนะครับ ไปอย่างเร็วนะครับเหตุการณ์ ยี่สิบเก้า ปีเลยนะครับ พอสิทธัตถะกุมารอายุได้ยี่สิบเก้าปีนะครับ มีอยู่วันหนึ่งอาจต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนที่พระองค์จะผนวดก่อนนะครับ มีอยู่วันหนึ่งพระองค์ได้ออกเดินทางนะครับ ออกเดินทางไปกับ อามาตย์คู่ใจนะครับชื่อว่านางนายฉันนะนะครับแล้วก็ม้ากันทกะ ก็เลยได้ไปเจอ เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเทวทูตทั้งสี่นะครับหรือว่าทูตทวัน ทูตสวรรค์นั่นเองนะครับก็คือ ไปเจอคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะนะครับ พอไปเจอ คนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะนี้ทำให้ สิทธัตถะมีความรู้สึกว่าเบื่อโลกนะครับ เบื่อว่าโอ้เราอีกหน่อยก็คงแก่เมื่อแก่แล้วคงเจ็บพอเก็บแล้วคงตายนะครับเราจะทำยังไงดีที่จะให้หลุดพ้นก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็บวชเป็นสมณะเลยดีกว่านะครับก็คือออกบวชนั่นเอง นะครับเมื่อ เป็นอย่างนี้ นะครับสิทธัตถะก็เลย ออกผนวดนะครับหรือว่า ออกบวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับ หลังจากที่บวชแล้วนะครับ ก็ ไปหาทางว่าทำยังไงที่จะ ข้ามพ้น ความแก่ความเจ็บและความตายนะครับก็เลยได้ไปศึกษานะครับอยู่ที่สำนัก พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้นนะครับก็คืออาราลดาบสนะครับและก็อุทกดาบส แต่ก็ศึกษาจนจบวิชาทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะ หาวิธีการ จัดการกับ บรรลุ ว่าไม่ให้ ให้พ้น ความแก่ความเจ็บและความตายก็ยังหาวิธีการที่จะแก้ไขไม่ได้นะครับ สิทธัตถดาบสก็เลยต้อง เดินทางนะครับออกจากสำนัก ทั้งสองพระอาจารย์เพื่อที่จะไปหาทางอื่นต่อไป หลังจากนั้นออกจากสำนักพระอาจารย์สองท่านแล้ว สิทธัตถดาบสก็ได้มาศึกษาเองหรือว่าได้มา หาวิธีการเพื่อที่จะ หาความหลุดพ้นเองนะครับที่เราเรียกว่าทุกขกิริยานะครับหรือว่าเป็นการกระทำที่ยากยิ่งนะครับแล้วก็มี ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับตามตำนานก็คือมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยคอยดูแล เรามาโฟกัสในเรื่องของทุกขกิริยานะครับก็คือการทรมานตัวเองเพราะ ในสมัยก่อนในประเทศอินเดียเนี่ย มีความเชื่อกันว่าเมื่อทำอะไรที่ ยากที่สุดนะครับหรือว่าทำอะไรที่ทรมานที่สุดเนี่ยครับก็จะได้รับพรพิเศษจากเทพเจ้านะครับนี่ก็คือความเชื่อจึงทำให้ สิทธัตถะดาบสตอนนั้นนะครับ ได้ทำ ทุกขกิริยานะครับ สามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการกัดฟันกลั้นลมหายใจหรือว่าอดอาหารจน มีรูปร่างดังภาพนะครับ จนกระทั่งมีวันหนึ่งนะครับมีพระอินทร์นะครับได้ ได้มาเนรมิตแล้วก็ได้มาเล่นพิณนะครับซึ่งเรารู้จักกันก็คือพิณสามสายก็คือ สายหย่อนเสียงมันก็จะไม่เพราะนะครับ สายตึงสายมันก็ขาดนะครับหรือว่าสายพอดีเสียงมันก็ไพเราะจึงทำให้สิทธัตถะดาบสน่ะปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอการทรมานตัวเองที่เรียกว่าทุกขกิริยานี้มันไม่เป็นแนวทางในการหลุดพ้นนะครับท่านก็เลยมาหาวิธีการใหม่นะครับซึ่งวิธีการนั้นที่ว่านี่ครับ หันมารับประทานอาหารมาเสวยพระกยาหารนะครับ จึงทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดความไม่พอใจนะครับมีความรู้สึกว่าโอ้สิทธัตถะได้ถอดใจแบบนี้แสดงว่า ไม่เอาและไม่อยากจะหนหาหนทางบรรลุแล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยหนีนะครับหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็เลยทำให้ สิทธัตถะดาบสนี้มีเวลาในการบำเพ็ญนะครับทางจิตแทนที่จะมาทรมานตนเองจนถึงนะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับหรือว่าวัน วิสาขบูชาอย่างที่รู้จักกันนะครับ มี พระนางสุชาดานะครับได้นำข้าวมัทุปายาตมาถวายนะครับซึ่งเป็นพระกยาหาร มือที่ก่อนที่ สิทธัตถะดาบสจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้านะครับ และคือสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นะครับเป็นพระ อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้วยหลักธรรมที่เรียกว่า อริยสัจสี่นะครับซึ่งหลักธรรมอริยสัจสี่ก็คือหลักธรรมที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเอง นะครับเรามาดูในเรื่องของหลักธรรมเรียกว่าอริยสัจสี่หรือว่าความจริงอันประเสริฐกันนิดหนึ่งนะครับซึ่งคุณครูเชื่อได้ว่านักเรียนหลายๆคนก็พอทราบกันมาอยู่แล้วนะครับก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนั่นเองนะครับ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับสมุทัยก็คือสาเหตุทำให้เกิดความทุกข์นะครับนิโรธก็คือ การดับทุกข์หรือว่าไม่ให้ทุกข์มันเกิดนะครับส่วนมรรคก็คือวิธีการหรือว่าแนวทางในการดับทุกข์นั่นเองซึ่งนักเรียนก็คงเข้าใจกันอยู่แล้ว หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ พระองค์ก็ใช้เวลาอยู่ในต้นโพต้นนั้นนั่นแหละครับ ใช้เวลาถึงเจ็ดสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ที่เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าทรงพิจารณาธรรมนะครับ เมื่อพิจารณาธรรมแล้วนะครับ ว่าธรรมะได้ลึกซึ้งเหลือเกินนะครับ พระองค์ก็ ตัดสิน นะครับใจว่าจะนำหลักธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ซึ่ง กลุ่มแรกที่พระองค์ออกไป สอนนะครับ ก็คือ คนที่มาเข้าเฝ้าพระองค์แล้วก็ดูแลพระองค์อยู่นะครับ ก็คือกลุ่มปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง นะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยได้เดินทางไปที่ป่าที่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีไปก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ แขวง เมืองพาราณสีนะครับ เพื่อที่จะไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ ด้วยหลักธรรมที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับ ซึ่งเนื้อหาของหลัก หลักธรรมธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็เปรียบเสมือนกับพิณที่ พระอินทร์มาเล่นให้พระพุทธเจ้าได้ไตร่ตรองธรรมนั่นเองก็คือ พฤติกรรมที่ตึงเกินไปก็จะ ทรมานตนเองนะครับ แต่ถ้าสบายเกินไปมันก็จะหย่อนยาน ฉะนั้น การใช้ชีวิตหรือการปฏิบัติตามหลักธรรมควรที่จะให้พอดีที่เราเรียกว่า ทางสายกลางนะครับ หรือเรียกว่ามรรคมีองค์แปดนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหลักการที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางที่เรารู้จักกัน อันนี้ก็คือการประกาศพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านะครับ จนกระทั่งพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้แปดสิบปีนะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตอน อายุเท่าไหร่ครับจำได้ นักเรียนจำได้หรือเปล่าครับ พระองค์ตรัสรู้ตอนอายุสามสิบห้าปีนะครับจนมาถึงแปดสิบปีก็ใช้เวลาสี่สิบห้าปี ในการออกเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้าก็ได้ ปรินิพพานนะครับ ใน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับมีพระชนมายุได้แปดสิบพรรษาพอดีนะครับ ก่อนปรินิพพานพระองค์ได้สอนพระภิกษุไว้ว่าดูความภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่าสังขารทั้งหลายมีการเสื่อมและก็สิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ของตนและคนอื่นให้สำเร็จด้วยการไม่ประมาทเถิดสรุปก็คือพระองค์ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานพระองค์สอนในเรื่องของไม่ให้พระภิกษุได้ประมาทนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นหลักธรรมสุดท้ายที่พระองค์ได้ฝากไว้ก็คือไม่ให้พวกเราได้ประมาท หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนะครับนี่คือกลุ่มที่สืบทอดเจตนารมณ์และก็นำพระพุทธศาสนาออกมาเผยแผ่ต่อจากพระองค์นะครับเพราะว่าก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน นอกจากจะแนะนำให้เราไม่ประมาทแล้วนะครับ พระองค์ยังมอบให้พระธรรม ถือว่าพระธรรมเป็นตัวแทนของพระองค์นะครับ พุทธบริษัทสี่ก็คือผู้กลุ่มคนที่สืบทอดเจตนารมณ์และนำพระพุทธศาสนาของพระเจ้านำพระพุทธศาสนาออกเผยแผ่ แทนพระพุทธเจ้านะครับก็คือพระภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาสี่กลุ่มนี้นะครับ จนกระทั่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าศาสนาจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมก็ฝากไว้ที่พุทธบริษัทสี่นี้เอง ก็เป็นอันว่าจบ พุทธประวัตินะครับหรือว่าประวัติของพระพุทธเจ้าพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปก็คือประวัติพุทธสาวกและก็ชาดกในลำดับต่อไปสวัสดีครับ